ก็กราบสวัสดีทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกคอมโบตัวใหม่ล่าสุดอัปเดตใหม่มาล่าสุดนะครับและดีที่สุดในตอนนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้คอมโบอยากได้ดีแบบว่าคอมโบดีๆคอมโบโหดๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าเอาไว้ดึงหัวไปในตัวนะครับเนาะและช่วยทีมได้ช่วยเหลือเราได้นะครับเนาะและที่สำคัญก็คือให้เรานะครับเนาะยิงไม่กี่นัดร่วงนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับถ้าเราดึงหัวเป็นคอมโบนี้จะดีมากๆเลยนะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของคอมโบโหดๆนะครับก็เรียกได้ว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะก็ไม่ผิดพลาดแล้วนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าดีที่สุดแล้วคอมโบตัวนี้นะครับเป็นคอมโบบ้านๆนะครับเนาะและเป็นคอมโบที่เรานึกไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับเนาะพี่ยังนึกไม่ถึงเลยนะครับเนาะว่าคอมโบนะครับเนาะบ้านๆแบบนี้นะครับจะดีขนาดนี้เลยนะครับเรามองข้ามไปได้ไงนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับเราไปโฟกัสกับตัวละครใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะจนลืมว่าตัวละครเก่าๆนะครับเนาะก็เอามาคอมโบได้นะครับและที่สำคัญก็คือโคตรดีด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าออกมาดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าคอมโบนี้ทุกคนนึกไม่ถึงแน่นอนนะครับเนาะและคลิปนี้ถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มทำคอมโบกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าคอมโบนี้จะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนมาก็คือหนึ่งเลยนะครับตัวละครฮายาโตะนะครับที่ต้องเอาไปเป็นสกิลกดใช้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสกิลฮายาโตะนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นสกิลกดใช้นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่ควรพลาดนะครับเนาะสำหรับคอมโบนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าคอมโบนี้ต้องทำตามพี่เลยนะครับเนาะสกิลกดใช้ของฮายาโตะนะครับเนาะสามารถเอาปลุกพลังไปได้หรือว่าไม่เอาปลุกพลังไปก็ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับเนาะที่ทุกคนต้องเอาไปนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับเนาะก็เป็นสกิลฮายาโตะจะช่วยเรานะครับเนาะทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับเพราะว่าเล่นอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของเคลลี่นะครับทุกคนสำหรับเคลลี่นะครับจะช่วยในการวิ่งไวนะครับเนาะหรือว่าแบบว่าวิ่งเร็วมากๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับก็คือจะเป็นสายซัดหรือว่าสายวิ่งหนีสายไล่ล่านะครับก็จะตอบโจทย์แน่นอนนะครับทุกคน เอาปลุกพลังไปก็ได้หรือว่าไม่เอาไปก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของแม็กซิ มนะครับทุกคนเออก็จะเป็นทางด้านของแม็กซิมนะครับเดี๋ยวพี่หาแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะครับว่าแม็กซิมไปอยู่ไหนนะครับเนาะสำหรับแม็กซิมนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นตัวใส่หมวกนี้นะครับเนาะที่เรียกได้ว่าจะเพิ่มนะครับเนาะในส่วนของการพันยาของเรานะครับหรือว่ารักษาของเราได้เร็วมากๆนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าแม็กซิมนะครับเนาะจะช่วยให้เราเยอะมากๆเลยนะครับเนาะในการเข้าชาร์จศัตรูเร็วนะครับหรือว่าศัตรูจะมาชาร์จเราแล้วเราพันยาเร็วมากๆนะครับเนาะแม็กซิมจะช่วยเราได้ดีมากๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็น
Tá sentindo a energia?
skill ที่สามนะครับเนาะส่วน skill สุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของฮายาโตะนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเจาะเกราะนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่ายิงไม่กี่นัดร่วงนะครับเนาะยิงไม่กี่นัดเกราะศัตรูไม่เหลือเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของยิงศัตรูร่วงนะครับเนาะหรือว่ายิงศัตรูเกราะไม่เหลือสักแดงอะไรประมาณนี้นะครับเนาะฮายาโตะตอบโจทย์แน่นอนนะครับสามารถเอาปลุกพลังไปก็ได้หรือว่าไม่เอาไปก็ได้นะครับเนาะแต่แนะนำให้ปลุกพลังแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับโคตรสุดยอดเลยนะครับเนาะ combo นี้นะครับก็เรียกได้ว่าจบประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ combo นี้นะครับออกมาดีแน่นอนนะครับสัตว์เลี้ยงเอาแล็คคูไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็น combo ทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนต้องเอาไปนะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของเอร็อกนะครับเนาะแล้วก็ฮายาโตะแม็กซิมนะครับแล้วก็เคนลี่นะครับเนาะก็มีสี่ตัวนี้นะครับที่ทุกคนต้องเอาไปนะครับทุกคนมาเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าจะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับสำหรับสี่ combo นี้นะครับทุกคนมาก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจังหวะนี้นะครับเนาะก็ลงอยู่ที่ดับเพลิงนะครับเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทุกคนก็จัดไปเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นในมือถือเล่นไม่ได้นะครับเนาะหรือว่าดึงหัวไม่คมนะครับก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะดึงให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับจะดึงหัวคมหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าจะดีนะครับหรือว่าไม่ดีเท่าที่ทุกคนรู้มาหรือเปล่านะครับเนาะอย่าไปเชื่อคนอื่นจนกว่าเราจะได้ลองนะครับทุกคนมามาดูแล้วกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับทุกคนพี่ไม่ค่อยมีเวลามากนะครับวันนี้รีบนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะหนึ่งเกมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอ้โหตั้งไอ้ว่าเป็นด้วยนะครับเนาะสำหรับศัตรูนะครับก็จัดไปแล้วกันนะครับเนาะเข้าหัวหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้ไปหนึ่งหัวนะครับเนาะโดยที่แบบว่าใช้ซองแฝดเท่านั้นนะครับเนาะก็ไปต่อนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็น combo ที่ดีนะครับเป็น combo บ้านๆด้วยนะครับและคิดว่าทุกคนมีแน่นอนนะครับเนาะจังหวะนี้ก็เรียบร้อยนะครับเนาะได้อีกหนึ่ง kill นะครับทุกคนสำหรับ combo นี้นะครับเนาะก็ไปกันต่อนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า combo นี้นะครับเนาะถ้าไม่ดีไม่มาบอกต่อแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเห็นหลายคนมองข้ามนะครับสำหรับตัวละครเก่าๆนะครับเนาะมีคนยังใช้เอล็อกอยู่หรือเปล่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีคนยังใช้เอล็อกอยู่หรือเปล่านะครับคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะว่ายังใช้เอล็อกอยู่นะครับทุกคนจัดไปเลยละกันนะครับจังหวะนี้นะครับเนาะก็จะมีหนึ่ง kill นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเกี่ยวกับฝีมือด้วยนะครับเนาะแล้วก็มี combo นะครับเข้ามาช่วยด้วยนะครับทุกคน ที่จริงทุกคนไม่ต้องดึงหัวก็ได้นะครับเนาะยิงธรรมดาก็ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายิงธรรมดาก็ได้นะครับเนาะมันก็จะดีนะครับทุกคนและศัตรูตายเร็วมากนะครับเนาะสำหรับยิงธรรมดานะครับแต่ถ้าเรามัวแต่ดึงหัวนะครับเราอาจจะตุยได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับก็มัวแต่อัดตัวเรานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับทุกคนสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับเนาะสำหรับคอมโบนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จริงพี่อยากบอกทุกคนด้วยนะครับว่าตัวละครเก่าๆนะครับเนาะที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังคอมโบอยู่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคอมโบเก่าๆนะครับทุกคนหรือว่า skill เก่าๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับพี่แบบว่ามาคอมโบประมาณนี้ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคอมโบบ้านๆนะครับเนาะที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่ test มาแล้วนะครับเนาะแล้วก็ได้นะครับเนาะในส่วนของช่วยในการดึงหัวได้เยอะขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ช่วยในการเจาะเกราะนะครับวิ่งเร็วนะครับเนาะพันยาเร็วนะครับเนาะแล้วก็ยิงแรงนะครับทุกคนเออก็เหมาะสำหรับสายชาร์จนะครับเนาะหรือว่าสายวิ่งหนีนะครับเนาะสายไล่ล่านะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าจะเป็นสายถึกไม่เท่าไหร่นะครับเนาะถ้าจะให้ยืนทนอะไรประมาณนี้นะครับก็ยืนทนไม่ไหวนะครับเนาะเพราะว่าสายนี้เป็นสายยิงแรงนะครับยิงไม่กี่นัดร่วงนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถไปเล่นกันได้นะครับทุกคนถ้าจะให้ยืนวัดไม่ไหวจริงๆนะครับเนาะสำหรับสายนี้นะครับพันยาเร็วมากนะครับเนาะแนะนำเลยนะครับสำหรับคอมโบนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะว่าจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะวันนี้เอาคอมโบไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย